สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเดินเล่นชุมชนตลาดบ้านใหม่อีกครั้ง
ได้ตามสบาย
นะคะทุกคนเก็บบรรยากาศเก่าๆ ดูดีหลังคาเก่ามาก มีของกินเก่าๆโบราณ
ส่วนเกสรลำเจียกตัวนี้กับอันเนี้ยเป็นวัตถุดิบตัวเดียวกันเลยแต่ว่าเนื่องจากคนไทยมีชั้นวรรณะการทำขนมของไทยขนมแตกต่างกันอันนี้ก็เป็น
เกสรลำเจียก เป็นชุมชนเก่าแก่ที่บ้านเขาอยู่ ก๋วยเตี๋ยวเรือต่อชาม นี่ไงกาแฟโบราณอุ้ยเอียง กาแฟร้านแปะ นี่น่ากินอ่ะ 100 ปีแปะแปะ
ตอนนั้นเราเคยซื้อต้นไม้
อืม
ที่เราเคยใส่ก็จะใส่
ชุมชนเก่าแก่นะคะ ยังคงมีของเก่าๆอยู่ขนมถุงทอง
ค่ะร้อนๆค่ะ
บรรยากาศโบราณโบราณเก่าๆก๋วยเตี๋ยวเรือริมน้ำ นี่วันอาทิตย์นะคะเนี่ย จะมีชาวบ้านขายของกันอยู่นะบรรยากาศเก่าๆ อนุรักษ์ไว้
มึงไม่เชื่อกูนะกลับไปบ้านนะไม่พ้น
นี่ สะพานก็จะมี
นี่ลุงคนนี้ที่ออกโทรทัศน์
คุณลุง จะมีคุณลุงเคยยืนอยู่ตรงนี้ ท่านเสียไปแล้วนะคะทุกคน ดูบรรยากาศ
คุณลุงคนนี้เขานั่ง
ใช่ เสียไปแล้ว ใช่
เขาเสียแล้วใช่ไหม
ใช่ เสียแล้ว ท่านก็จะยืนแบบตรงนี้แล้วก็ อ๋อ คาเฟ่ร้านดังปิด
อ้าวทำไม
จะมีให้เช่าไปแล้วเธอ แปว
อ้าว
เอออ้าว
ตอนนั้นคนเต็มเลยนะ
ใช่ ฉันก็เคยมาตอนนั้นน่ะ นี่ค่ะ
อะไรนะบิงซูไหมหรือน้ำแข็งใสอะไรสักอย่าง
บรรยากาศ ใช่ อาหารเออ อะไรสักอย่าง ชุมชนเก่าแก่